View Finder วันนี้จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปสัมผัสทะเลสาบขนาดใหญ่ของเมืองไทย บุกป่าเขาลำเนาไพรค้นหาสัตว์ป่าที่หาดูได้ยาก แต่สามารถพบเห็นได้ง่ายที่นี่ เขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เตรียมตัวออกเดินทางไปผจญภัยสุดขอบฟ้า ค้นหาดินแดนสวรรค์ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริง ในรายการ View Finder วันนี้ครับ แน่นอนนะครับว่าเป้าหมายการเดินทางของเราในวันนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดทางตอนใต้ของประเทศไทย ที่นี่เต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรและยังเป็นเส้นทางที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการเดินทางแบบ adventure อีกด้วยนะครับ ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ว่านี้ก็คือเขื่อนรัชประภา หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเรียกที่ว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน รับรองครับว่าที่นี่มีเรื่องราวมากมายที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ View Finder อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมกลับมาที่เขื่อนราชประภาครับ เรากลับมาที่นี่กันเป็นครั้งที่ สาม แล้ว ครั้งแรกเนี่ยผมมากับน้องโบวี่ไปที่กุ้ยหลินเมืองไทย มาครั้งที่สองเนี่ยผมมากับ Breitling Jet Team ครับ มาบันทึกภาพประวัติศาสตร์ กลับมาในครั้งนี้ครับ เราจะเข้าไปยังจุดที่มีความลึกที่สุดของเขื่อนราชประภา ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีฝูงกระทิงอาศัยอยู่ เราจะไปสำรวจดูกันว่ามีจริงหรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าเขื่อนแห่งนี้เนี่ยนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ นอกจากทัศนียภาพที่สวยงามแล้ว ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่ามากมาย ไปสำรวจกันครับกับ View Finder ในวันนี้ครับ
สำหรับกระทิงนะครับนับว่าเป็นสัตว์ป่าที่พบเห็นได้ยากเนื่องจากชอบอาศัยอยู่ในพื้นป่าลึกตามแนวป่าทุ่งหญ้าและป่าภูเขาในปัจจุบันกระทิงป่าได้มีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจากการถูกตามล่าและก็สูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยนั่นเองครับ
ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ในจุดที่เขาชื่อว่าประตูสู่กุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ ก็จะเป็นช่องเขาหินปูน เราจะทะลุเข้าไปทางด้านใน ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นจุดที่สวยที่สุดของเขื่อนในเมืองไทยเลยครับ ผมว่าไม่มีเขื่อนไหนในประเทศไทยที่มีความสวยงามเท่านี้ครับ ถ้ามีโอกาสต้องมาดูฮะ
ความงดงามของธรรมชาติที่โลกเนรมิตไว้ถูกซ่อนตัวอยู่หลังหุบเขาของเขื่อนรัชประภา หรือที่นักท่องเที่ยวต่างเรียกพ้องเสียงกันว่าประตูสู่กุ้ยหลินเมืองไทย สถานที่แห่งนี้แหละครับที่ใครๆต่างยกย่องว่ามีทัศนียภาพที่มีความสวยงามไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ
ประโยชน์ของการสร้างเขื่อนเนี่ยนะครับมันก็มีมากมายอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราได้แหล่งท่องเที่ยวใหม่เกิดขึ้นนะครับมีทัศนียภาพที่สวยงามและรวมไปถึงในเรื่องของการเกษตรเราก็สามารถเก็บน้ำเนี่ยไว้ใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีรวมไปถึงการผลิตกระแสไฟฟ้าแต่ผลเสียก็มีมากมายเช่นกันนะครับเพราะว่าเมื่อเรานะครับเริ่มมากั้นน้ำแบบนี้นะครับสิ่งที่เราสูญเสียก็คือผืนป่าอันยิ่งใหญ่รวมไปถึงสัตว์ป่าอย่างที่เราเคยเห็นภาพจำของเราเนี่ยนะครับเป็นภาพของคุณสืบนาคเสถียรกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้มาช่วยชีวิตกวางนะครับซึ่งถูกน้ำท่วมนะครับท่านก็มาช่วยปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจเอาไว้อันนั้นก็เป็นภาพจำของเรานะครับที่ว่าชีวิตสัตว์ป่ามากมายที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีที่อยู่อาศัยวันนี้ View Finder ก็เลยจะเดินทางไปยังคลองแสงซึ่งเป็นต้นน้ำของเขื่อนรัชประภาไปพิสูจน์กันให้เห็นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยความอุดมสมบูรณ์ได้กลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งหนึ่งมีสัตว์ป่ามากมายและเป็นผืนป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยแห่งหนึ่งครับ ที่ข้างหน้าของเราเนี่ยนะครับเป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือต้นน้ำคลองแสงนะครับซึ่งจะเป็นแพห้าร้อยไร่ใหม่ข้างในเนี่ยก็จะมีจุดชมวิวไกรสอนรวมไปถึงมีจุดที่เราสามารถไปชมกระทิงและสัตว์ป่ามากมายอยู่ในนั้นเป็นไฮไลท์ของทริปนี้ครับแต่ผมว่าบริเวณเขาตาแจ้อันนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆถ้าเผื่อใครที่ขับเรือผ่านมานะครับนั่งเรือผ่านมาผมว่าให้เขาแวะแล้วเราก็ขึ้นมาเที่ยวเล่นของผมเนี่ยนะครับผมว่าเป็น มันสุดยอดอ่ะเขาบอกว่าเป็นรายการแรกด้วยที่ได้มาถ่ายแบบนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับพี่เบิ้มสวัสดีครับพี่เบิ้มนี่เจ้าของแพห้าร้อยไร่
สวัสดีครับ ครับผม
เป็นคนที่นี่หมายถึงว่าเกิดแสดงว่าเห็นเขื่อนนี้มาตั้งแต่ยังไม่เป็นเขื่อนไหมเป็นเป็นแม่น้ำไหม
ตั้งแต่กำเนิดเลย ครับ ตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ครับ เป็นคลองแสงครับเป็นคลอง
คลองแสงโอ้แล้วปัจจุบันนี้พอว่าเป็นเขื่อนแบบนี้เนี่ย สัตว์เขายังมีที่อยู่เหมือนเดิมไหมครับพี่
ก็คือบริเวณรอบๆแพห้าร้อยไร่เรานะฮะ
ครับ
ประมาณสัก สิบห้า นาทีจากแพเราไปเนี่ย
ครับ
นิตยสาร Lonely Planet นิตยสารระดับโลกนะครับ
ครับ
ขนานนามบริเวณรอบๆตรงนี้ว่า Jurassic Park นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะสามารถเห็นกระทิงกวางช้างสมเสร็จได้โดยง่ายทุกวันแต่ล่องเรือนะ
ฮะ หมายความว่าผมพรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้นี่ผมล่องเรือเข้ามานี่ผมมีโอกาสเห็นแน่นอน
เอาเป็นว่าขออนุญาตก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ เพราะมันเป็นสัตว์ป่า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่อย่างไรก็เจอแน่แต่จะเป็นชนิดไหนบ้าง
อ๋อ ครับ
นอกจากได้ดูสัตว์แล้ว สัตว์ถือว่าเป็นกำไร พื้นที่ตรงนั้นนะครับ ผืนน้ำเขียวใสและต้นไม้เขียวชุ่ม
โอ้โห
ล่องเรือไปเย็นป่าและจะกลับสู่คำว่าธรรมชาติ
โอ้โห เอ้า ก่อนธรรมชาติ
ทานข้าวก่อนดีกว่าพี่
กินปลาก่อนนะพี่ ไปแล้ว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 
พอพี่ผ่านปั๊บนะความร้อนจะมันจะผ่านปั๊บมันจะรู้สึกตัวทันทีเลย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross การบินไทย น้ำดื่มสิงห์
อยู่แพนะครับร้อนๆแบบนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ ได้กระโดดเล่นน้ำว่ายน้ำ สดชื่นครับและน้ำที่นี่ใสมากๆนะครับ เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อน แล้วก็น่าจะต้องขึ้นไปที่จุดชมวิวไกลสอน เขาบอกว่าต้องเดิน ไกลเหมือนกัน เก็บแรงไว้ก่อน เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังภูเขาลูกนั้นครับ บนนั้นมีจุดชมวิวชื่อว่าจุดชมวิวไกรสอนเขาบอกว่าความสูงของภูเขาเนี่ยเก้าร้อยเมตรก็ต้องวัดใจแล้วก็วัดแรงกันซะหน่อยนะฮะว่าเราจะไปกันไหวไหมเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปนะครับบนจุดชมวิวไกรสอน โอ้โหเอาละครับคุณผู้ชม เราจะลงเรือกันบริเวณจุดนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าป่าไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ กับการเดินขึ้น และอีกหนึ่งชั่วโมงกับการเดินลงนะครับ
อีกรูปแบบหนึ่งของการผจญภัยที่ไม่ควรพลาดเมื่อได้มาเยือนที่นี่นะครับนั่นก็คือการเดินป่านั่นเองครับแน่นอนครับว่าเส้นทางที่ใช้ในการเดินขึ้นไปจุดชมวิวไกลสอนแห่งนี้นะครับเป็นเส้นทางธรรมชาติล้วนๆครับปกคลุมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นในป่าดิบชื้นแห่งนี้ครับ
โอ๊ย ไม่เหมือนมันมีอะไรกัดอยู่ตรงต้นขาวะเนี่ย
ต้นขาเลยเหรอ ข้างบนขา
โอ๊ย
ไหน
เอาเอาเอา
หลบดิคนสุดท้ายโดนแน่
ไปแล้ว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 
ผมไม่ชอบ
มันจะเริ่มเริ่มมันจะเริ่มทำปากแหลมยืดตัวแล้วพอพี่ผ่านปั๊บเป็นความร้อนจะมันจะผ่านปั๊บมันจะรู้สึกตัวทันทีเลย
เออมันจะชี้หาเลยฮะ
อ่ามันนี่เห็นไหมความร้อนมันมาแล้วเห็นไหมอ่า
เจ็บป่ะเบ
มันชอบที่แคบ
ซอกเล็บซอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่นี่ตัวชอบเลยแหละต่อไปนี้จะเป็นระดับเส้นทางประมาณหกสิบองศานะครับ
ฮะ เมื่อกี้คือกี่องศาฮะ
อันนี้ธรรมดาทางเรียบธรรมดา
ทางเรียบเหรอพี่
ไปเรื่อยๆเป็นขั้นบันไดนะ
ผมก็ว่ามันขึ้นมานะแต่อันนี้คือชันละ
ใช่นะครับ
โอ้เมื่อกี้เราก็เห็นทากแล้วนะอย่างนี้มีโอกาสโดนทากเยอะขึ้นไหม
เยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอากาศจะชื้นกว่าเดิม
โอ้เป็นไงวันนี้ต้องมีการดูดกันเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหม
แน่นอนนะครับ
อืมโอเคเอา ไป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 ให้ถึง เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงสองร้อยเมตรสุดท้ายนะครับชันมากชันกว่าเดิมเยอะเขาบอกขึ้นไปก็จะชันกว่านี้อีกนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าเหนื่อยไหมเดี๋ยวขึ้นไปถึงข้างบนสุดเนี่ย ผมจะตอบว่ามันคุ้มหรือเปล่าไปครับ เอาละครับโอ้ สวยจริงจัง สวยมาก นี่คือ จุดชมวิวไกลสอนจุดที่เราเห็นตรงนี้นี่นะครับเราจะมองเห็นทางนู้นก็จะเป็นภูเขาหินปูนสูงตระหง่านมองไปทางนู้นก็จะเห็นร่องน้ำช่องที่เราเข้ามาก็จะเป็นแพห้าร้อยไร่อยู่ทางนู้นแล้วถ้านั่งมองดีๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนกเงือกเกาะอยู่ตามยอดไม้ต่างๆสวยงามมากๆครับอ๋อนี่บินมาแล้วเนี่ยเออเห็นไหมนั่นข้างหลังบินเลยสองตัวแล้วนะ ข้างล่างตัวข้างบนตัวน่ะ เดี๋ยวผมจะลงไปเราจะล่องเรือไปที่คลองแสงทางด้านโน้นเพื่อจะไปดู กระทิงแบบที่เขาบอกว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่คุณสามารถล่องเรือเข้าไปชมกระทิงได้โดยที่ไม่ต้องไปเดินตามหามัน ไปกันครับ
เมื่อเราได้ขึ้นมายืนอยู่บนยอดเขาแห่งนี้แล้วนะครับ สัมผัสได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า และความใหญ่โตของทะเลสาบเขื่อนรัชประภาแห่งนี้ พูดได้เลยนะครับว่าสวยงามไร้ที่ติทีเดียวครับ
เอาละครับถึงเวลาสำคัญที่เรารอคอยกันแล้วครับนั่นก็คือการล่องเรือไปตามหากระทิงครับเขาบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเจอแต่คนอย่างผมมาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเจอหรือเปล่า
ลึกลงไปในทะเลสาบที่กว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้นะครับ ในอดีตผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้เคยล้มเหลวในการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ป่าเป็นวงกว้าง เนื่องจากผลกระทบจากการสร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นมานั่นเองครับ จนทำให้ผืนป่าดงดิบนับแสนแสนไร่ รวมทั้งแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าจำนวนมาก ก็ได้จมอยู่ใต้น้ำลึกเกือบร้อยเมตร กลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ เราลองมาสำรวจพื้นที่แห่งนี้กันดูนะครับว่าปัจจุบันผืนป่าแห่งนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง และก็จะมีกระทิงอาศัยอยู่อย่างที่ชาวบ้านบอกกันมาหรือไม่ ช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
ใช่ไหมพี่มันอยู่ในทุ่งเหรอ
ไม่หัว หัวแรมนู่น
ถ่าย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 
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross การบินไทย บาร์บีคิวพลาซ่า เชี่ยวหลานเป็นชื่อแก่งน้ำแห่งหนึ่งในบริเวณคลองแสงซึ่งเป็นคลองที่มีน้ำเชี่ยวมากที่สุดในฤดูน้ำหลากนะครับสองฝากฝั่งคลองแห่งนี้คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงและอุทยานแห่งชาติเขาศกซึ่งพื้นที่บริเวณแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าจูราสสิกพาร์คเมืองไทยและก็ยังติดอยู่ใน สิบ อันดับสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติของโลกจากนิตยสาร Lonely Planet รับรองครับว่าพื้นที่แห่งนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับรวมทั้งสัตว์ป่าที่พบเห็นได้ยากอย่างกระทิงแต่เราสามารถพบเห็นได้โดยการนั่งเรือของชาวบ้านเข้าไปแบบนี้แหละครับไปดูกันนะครับว่าจะพบเห็นกระทิงอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกกันมาหรือไม่
ใช่ไหมพี่มันอยู่ในทุ่งเหรอ
ไม่หัว หัวแรมนู่น
หัวแหลมเหรอ
มันมาหัวแรมนู่นตัวนู่นมันมา
พี่เขาบอกว่าหนึ่งตัวอยู่ตรงแหลมนู่น
อ่ะ
แต่ไม่น่าใช่ฮะ
ใช่อะ
ดูแล้วไม่ใช่ นี่นี่โอ้โหปลากระสูบขึ้นเนี่ยดูดินี่
แน่นอนเลย
ปลานู่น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 กระทิงกระทิง
อุ้ยกระทิงกระทิงกระทิง
ถ่าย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 กระทิงครับกระทิงครับเป็นฝูงเป็นฝูงเยอะมากเยอะมากอยู่ตรงนู้นตรงนู้นเยอะมากเลย
อ่าเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเนี่ย
อ่า สี่ห้าตัวครับตอนนี้เราเข้ามาลึกเหมือนกันนะอันนี้น่าจะต้นคลองหยีแล้วไหมนี่ต้นน้ำไหม
อันนี้จะ ใช่ครับ
อ๋อมันจะอาศัยอยู่บริเวณนี้เยอะ
เราอยู่ใต้ลมตรงนี้นะไม่ต้องกลัว เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันมัน
อย่างนี้มันมันหันมาเห็นแล้วมันจะไปไหม
มัน มันจะนิ่งมันจะนิ่งก่อนจะนิ่งก่อนถ้าเราดับเครื่องปั๊บแล้วเราสตาร์ทอีกเนี่ยไปแน่แต่ถ้านิ่งอย่างนี้เราจะเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อย
อ่า เราผ่านไปเหมือนว่ามันคิดว่าเราจะผ่านไปไม่สนใจมันใช่ไหม
ๆใช่ใช่อันนี้เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ๋อ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเข้าเข้าป่าแล้วครับเข้าป่าแล้ว
เข้าเลย แรงเลย แรงเลยแรงเลย
โอ้ไปเรียบร้อยอย่างนี้เขาไม่ลงมาแล้วลงมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยเดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ลงมาอีก เดี๋ยวเราเข้าข้างในแล้วเวลาเราออกมาโอกาสจะเจอก็มีเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่ดับเครื่องนะ
อ๋อ
เข้าไปถึงเลย คือพอดับเครื่องเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ว่าพวกนี้มันจะฟังอยู่พอสตาร์ทปั๊บเนี่ยไปเลย
อ๋อ
นี่ยังเดินอยู่
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะยังอยู่ นั่นน่ะ ยังเล็กอยู่นะนี่ยังถือว่าเล็ก
ตัวเล็กนะ
เฉยยังเล็กอยู่
นกเงือกนกเงือกนกเงือกฮะโอ้
อ่าไปแล้วไปแล้ว
นกเงือกครับนกเงือกเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าบินไปกินลูกไทร นี่มาอีกแล้วเต็มเลย
อ่าไปแล้ว อ่าไปแล้ว
ไปแล้วเนี่ยโอ้เต็มเลย กระทิงครับตัวเดิมเขาลงมาอยู่ตรงนั้นนะฮะกำลังจะขึ้นไปแล้ว เข้าไปที่เดิม
เดี๋ยว อ่ะยืนดูเลยให้มันแอบดูเราอยู่
อ่ายืนดู
มันแอบดูเราอยู่
อ่าเข้าไปแล้ว
แอบแอบดูนะเอาสู้เว้ยเอ้ยเอ้ยสู้อ่ะ
อ่าลงมาเลยลงมาเลยสู้ไว้ ใกล้มากครับตัวนี้ ไม่ไปไหนเลยครับ จ้องหน้าสู้กับเราเลย เห็นเท้าเขานี่จะเป็นสีขาวนะใช่ไหม
มันถุงเท้า
เหมือนเขาใส่ถุงเท้า
อืมใช่
แล้วก็เขาเขานี่กว้างไหมฮะอย่างนี้ตัวนี้ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ตัวนี้ไม่ใหญ่นะ
ครับ
นี่ไงเอาเข้าไปแล้ว
อ๋อเข้าผิดทางเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้เข้าผิดรูทางตัน
ท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับนะครับว่ามาตรการในการป้องกันลักลอบการล่าสัตว์ในผืนป่าแห่งนี้นั้นก็คงต้องเพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ทั้งคนและสัตว์ป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขรวมถึงฝูงกระทิงที่เราได้พบเห็นกันในผืนป่าแห่งนี้ด้วยนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้ตอนเช้าบรรยากาศบริเวณกุ้ยหลินเมืองไทยข้างหลังนี่สวยงามมากๆนะครับผมจะแวะไปที่ที่หนึ่งครับที่นี่มีชื่อว่าถ้ำปะการังบริเวณถ้ำปะการังนี่นะครับเขาบอกว่าจะทำให้เรารู้ว่าบริเวณนี้เนี่ยเคยเป็นทะเลมาก่อนเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้วเพราะเขาพบซากฟอสซิลซากหอยซากปะการังอยู่ภายในถ้ำจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปครับ พี่กั้ง
ครับผม
นี่นี่คือสุดทางของที่เขื่อนจะมาได้แล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วเดี๋ยวเราเดินข้ามไปที่ห้าร้อยไร่
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราก็นั่งแพต่ออีกนานไหม
สิบนาที
สิบนาทีโอเคไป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 
นะครับ
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้องขึ้นแพไม้ไผ่นะฮะอันนี้ ไปไกลไหมพี่ตรงนี้นิดเดียวเองนะ
ใช่ใช่
แต่ที่นี่นี่คือมีแต่แพไม้ไผ่อย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
ไป เอาละครับที่เราเห็นทางด้านหน้านี่นะครับที่เป็นเหมือนซี่ๆแล้วเป็นปากถ้ำมาเนี้ยนี่คือถ้ำปะการังครับไม่ได้เข้าในถ้ำนี่นะฮะเราต้องเดินขึ้นไปใช่ไหมพี่
ครับผม
พี่ต้องพาผมไปดูตรงที่เขาบอกว่ามันเป็นปะการังเป็นหอยเป็นอะไรที่เป็นป่าดึกดำบรรพ์นะทะเลดึกดำบรรพ์ใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่
จากการสำรวจเบื้องต้นภายในถ้ำปะการังแห่งนี้นะครับหินงอกหินย้อยดังกล่าวไม่ได้เป็นปะการังเหมือนในทะเลซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแต่เกิดจากการตกตะกอนของน้ำหินปูนที่เข้มข้นผสมกับความพิเศษของอากาศทำให้เกิดหินย้อยรูปร่างประหลาดเหมือนปะการังและได้พบฟอสซิลสัตว์ทะเลเซลล์เดียวอายุประมาณ สองร้อย ห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านปีในหินปูนด้วย คาดกันว่าที่นี่เคยเป็นทะเลดึกดำบรรพ์ของโลกนั่นเองครับ
ตรงนี้จะเป็นส่วนที่มีความสมบูรณ์นะครับที่สุดมันจะมีลักษณะคล้ายๆเกสรดอกไม้ด้วย
ครับ โอ้อันนี้เป็น อันนี้แตกมาเป็นช่อเลยอ่ะผมว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของถ้ำนี้เลยก็ว่าได้นะครับเราจะเห็นหินแล้วแตกออกมาเป็นเกสรดอกไม้
ใช่
เหมือนดอกไม้ออกมาเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อออกมา
อ่าส่วนข้างหลังนะครับซากฟอสซิลเดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ ไปดูซากฟอสซิล
นะครับ อ่า
ที่พิสูจน์ว่าที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อน
ใช่นะครับ
ใช่ไหมฮะ
นี่ก็คือบริเวณตรงนี้ตรงนี้
อ๋อนี่หอยเหรอหอย
ไข่หอยแต่มันเป็นมันเป็นหินไปแล้ว
เออแต่คือเขาบอกว่าเคยเป็นหอยใช่ไหมอันนี้
อ่า เป็นหอยนะครับเคยเป็นหอย
อ๋อ
พาไปวิจัยนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับกระดูกไดโนเสาร์ของประเทศไทยนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกอายุได้เลยว่าสองร้อยห้าสิบล้านปี
อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วแหละว่าถ้ำเนี่ยมีความเป็นมายาวนานบริเวณนี้ก็อาจจะเคยเป็นทะเลมาก่อนนะครับ
ครับ
นี่คือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะบอกได้ว่าบริเวณนี้ เคยจมอยู่ใต้ทะเล
ครับผม
นะ เอาละครับผมว่าทริปของเราในครั้งนี้นะครับก็สมบูรณ์แบบมากๆครับผมได้พิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าเขื่อนราชประภาเนี่ยนะครับก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติและสัตว์ป่าสำหรับในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วก็ในวันหยุดครั้งหน้านะครับก็อย่าลืมมาติดตามกันผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปเกาะที่เขาบอกว่าเป็นเกาะซาฟารีแห่งเดียวในประเทศไทยโอ้โหจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามใน View Finder ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนก็ต้องขอขอบคุณนะครับรถยนต์ Isuzu นะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราใช้ถ่ายทำกันรวมไปถึงต้องขอขอบคุณแพห้าร้อยไร่มากๆครับที่ทำให้ผมได้ค้นพบความสุขในเขื่อนแบบนี้ครับขอบคุณครับ กล้องยาวๆมาดูหน่อยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross การบินไทย บาร์บีคิวพลาซ่า น้ำดื่มสิงห์